สวัสดีครับพี่น้องสวีดัสสวัสดีครับมาฮอดจอดถึงแล้วครับผมสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงสุปูสุกคนครับ เอฟ ซี รถแห่ลำเปิ้นเตยเสดิร์ดมื้อนี้มาฮอดจอดถึงแล้วครับมาพอเบ้าเบียร์ผูกเปนอนโอ้ยสำบายเย็นดีครับ
โอ้สวัสดีครับ
สบายดี
<laughs> พักผ่อนครับ <laughs> เมื่อคืนก็
เป็นไงเมื่อคืนเหตุการณ์
โอ้ย
ตื่นเต้นมั้
ตื่นเต้นครับ <laughs> ดีดีเป็นยังบุญอยู่ครับ
อืม
มันมันบ่อั่นเปิดไปมันบ่ถูกรถแม่นแม่นครับ
อืม บ่ได้ถือเขามันบ่อืม มัน
จังหวะก็
มันฟังขวามันเออมันออกฝั่งขวาอีกต่างหากแม่ออกทางถนนอีกต่างหากเนาะพอดีมีหมองแอบพอดีเห็นบ่
แม่นครับ แม่นแม่นครับ คือจอดจอดอยู่แยกไฟไฟแดงเมืองพล
อืม
แดงสุดท้าย
อืม
กำลังจังหวะสิออกตัวล่ะ มันวืบลงมาเลยครับ
อืมแต่ว่าแต่ว่าเห็นอยู่บ่
เห็นเห็นครับ
หรือเรารู้สึกมันว่ามันตอนมันลง
รู้รู้สึกว่ามันวืบเลยครับแล้วก็
มันตึงบ่มันตึงบ่
บ่บ่ครับอ้ายมัน slow ครับ
มันคอยลงมันบ่
มันมันดึงไว้ครับ
อืมมันสโลว์อยู่มันยังน่วงใครอยู่มันยังน่วงอยู่เนาะ
แม่นแม่นครับ แล้วก็รถข้างข้างเพิ่นก็บีบแตรบอกนำก็เลยแบบพอดี
อืม พ่อกู้ภัยติ
ครับ เพิ่นออกมาพอดีมั้งออกมาเหี่ยวรึออกมาหยังพอดีไป
อืม
ที่แรกไปดันดันขึ้นผู้เดียวบ่ขึ้น
อืม
บัดนี้เพิ่นมา มาสองคนก็ก็บ่ได้อีกเพิ่นก็เลยไปเอิ้นแฟนเพิ่นมา มามาช่วยอีกเป็นสามเฮียง
อ๋อ อาๆๆๆแต่ว่าก็เรียบร้อยเนาะ
ครับ เรียบเรียบร้อยครับ
ก็ดีดี
ได้อาศัยเพิ่นล่ะพอดี
ขอบคุณต้องขอบคุณเพิ่นเนาะขอบคุณเพิ่น
<laughs> แม่นแม่นครับ
กู้ภัยมีชื่อบ่
บ่บ่ได้ถามอันนี้
อ๋อกู้ภัยทาง
แยกแยกสุดท้ายเมืองพลแยกสุดท้ายแม่นแม่นครับ
ทางเมืองพลเนาะกู้กู้ภัยทางเมืองพลเมื่อคืนก็ขอบคุณเพิ่นไปแล้วล่ะในคลิปอืม
ครับ คันบ่ได้เพิ่นก็ โอ้ คันคันแม่นอยู่
อยู่ผู้เดียวเนาะ
แม่นครับ มัน
เฮ็ดจั่งใด
ขึ้นบ่ได้เลยครับ มันหนักไง <laughs> ครับ
เออเออบ่เป็นหยังก็เราก็มาซ่อมเรียบร้อยแล้วเนาะอยู่อู่ประภากรเนาะอู่ประภากร
เรียบร้อยครับ ครับ ใช้งานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
อาประตูเด้ให้เพิ่นเบิ่งมาให้บ่
ให้เบิ่งครับ อยู่นั่นใช้ปกติปิดเปิด
เออ แต่เบิ่งมานี่มันสิเป็นจั่งใด
เปิดบ่ออก
<laughs> บ่ออก
<laughs> บ่ออกเปิดแล้ว
โอ๊ยมันย้าน
มา test มาฮอดผมมา
มัน
test เออข้างข้างตู้เตอร์ออกหมด
มันย้านช่างตัวนี้
เปิดสุดท้ายประตูเอาอีกครับบ่ออกครับ
อืม อืม อืมเอาเอาเอาบ่เป็นหยังก็ได้มันก็ได้ดอกลม
<laughs>
ลมมันลมมันบ่เต็มซื่อมั้ง <laughs> จักสิเป็นใด
หรือว่ามันสิน้อยอีกตัวก็บ่บ่จักเดะ
ช่วยหน่อยว่าอีกตัวแม่นบ่อืม
แม่นแม่นครับตัวตัวสำหรับประตู
เอาเอา
ครับ เพราะว่า
เดี๋ยวค่อย
มื้อเช้าเพิ่นก็เฮ็ดฟ้าวฟ้าวเพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้เปิดอู่เดะ เพิ่นมาเฮ็ดให้ให้ของเราโดยเฉพาะ
เออๆ อ๋อเจ้าของอู่บ่
อ่า แม่นครับเจ้าของอู่แล้วก็ช่างช่างที่เพิ่นเดินระบบอะครับ
เออๆ
มามาให้
อ๋อเออๆๆอาดีแล้วดีแล้ว
ไอ้เฮียเฮียเฮียบั้มเฮียปั๊มอิหยังนี่
เออๆ
สองคนครับ
ครับครับเอาเอาโอเคดีแล้วเดินทางมาตลอดปลอดภัยฮอดสถานที่จัดงานฮอดสถานที่แสดงแล้วก็ดีแล้ว
ครับ <laughs> ครับ
ไอ้พาเยี่ยมชมว่ารถแห่คันใดมาแล้วอันนี้ของเรามาเอามาคันที่สองเลยเนาะ
แม่นครับเรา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 
เจ้าฟ้อนมาก่อน
แม่นครับเพิ่นบ่ฮอด
อ๋อ
ไปเอาผ้าห่มบ่
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังอืมๆเดี๋ยวพาเบิ่งนี่ครับทีมงานจอบฟ้อนออนทัวร์ นี่ครับมาฮอดแล้ว สมหมายสาวจอบฟ้อน มหาสารคามหน่วยที่หกครับผม มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จอดคู่กับรถแห่สาวหน่อยเฮา มาถึงเรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับผม สวัสดีครับทุกผู้ทุกคน ครับครับมาฮอดจะจะม่วงครับเนี่ย
ว่าเจ็ดโมงครึ่งครับ
ป๊าดแสดงว่าออกมาตอนยังมาขึ้นเลยมา
เมื่อคืนนั่นเมื่อวานนี่เล่นยวน ภูเวียงเลิกทุ่มหนึ่ง
อ๋อก็เลยลวงเลยมา
แต่ลวงมาเลยมาอาบน้ำอยู่บ้านนักร้องอยู่บัวใหญ่แล้วกันลวงขึ้นมาเลย
อ๋อครับครับครับ จักงานครับเนี่ยงานเดียวกันวะ
งานเดียวครับ
<laughs> คือกันเพราะว่า งานเดียวเขียนเขียนด้วยหน่อยให้ <laughs> แต่มีอีกจักงานกับใครเนี่ย
มันลงมาหวานแมนอยู่เพราะว่ามือถึงเป็นวันจันทร์เนาะมือเขาอยู่เฉยๆคือมันไม่คนเกี่ยวเลย
อ๋อเออมันเป็นวันหยุดชดเชยซื่อๆเนาะ ครับครับครับ มานำกันหมดบ่ครับนี่หรือว่าทีมนักดนตรีตาม
มาเหมือนต้องการมือครับ
อ๋ออยู่เทิงรถเนาะ
นักร้องแล้วทุ่มเขายังไปนอนรีสอร์ทมั้ง้
โอ ครับครับโอ้ใครอยู่
เราจะคนไหวครับอยู่นี่
ครับ <laughs> เอาเอามันมันครับมันมัน
ครับ
ครับครับ ไปกันต่อ
แกเขาต้องนักร้อง ให้บอกเขาว่าไหน
อืม ไปกันต่อทีมงานรถแห่สายทองมิวสิก สายทองมิวสิกหนึ่งวัดดีครับผมสุภูทุกคนเชิญแซ่บครับเชิญแซ่บได้ยังกินเนาะ ได้ยังกินเนาะครับ แม่
ตำบักหุ่งคือเก่านี่
โอ
ตำบักหุ่
้
ล่ะ
งค่ะ
มาเมืองกรุงกันนี้พ้นแต่ผมหุ้งคือเก่าแล้วครับเนาะ แม่นเมื่อวานผมเห็นแห่อยู่ไอ้แถวบ้านหนองเขื่อนมันบ่
แม่นค่ะแม่น
แม่นค่ะแม่น
เออผมขับรถผ่านอยู่โอ้ดังดีแฮะครับผม ขับรถผ่านอยู่
มากินข้าวจ้า
อ่าครับเชิญแซ่บเชิญแซ่บเชิญแซ่บ โอ้ตำบักหุ่งอยู่ในตลาดไปซื้อในตลาดบ่ครับเนี่ยเรื่องเดียว
ท่านเปิดบ่ทันแล้วดอก
อ๋อเขาเขาไปบีบหัวเอาเลยมั้ง
จู่โจมมาเลย
<laughs> เอาเอาแซ่บๆครับเชิญแซ่บ
จ้า
ครับผม ครับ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  นี่ครับรถแห่สายทองมิวสิกครับผม ทีมงานเพิ่นมาหมดแล้วทีมงานเจ้าของยังมาบ่ทันได้ฮอดอยู่ครับ มีแต่รถมา อืม นี่ครับเหลืออีกคันหนึ่งทีม audio ครับ ทีม audio ยังไม่มา ครับโอ้รถเพิ่นสีแดงไทยไว้ เอาสีขาว โอ้ธงชาติตัวนี้ไหมแดงขาวน้ำเงินไหม ธงชาติไทยตัวนี้ไหม <laughs> นี่ครับ จอบฟ้อนหน่วยที่หก ครับอยู่ลาดกระบัง ฉลองกรุง สามสิบเก้าผมบอกผิดมันยี่สิบเอ่อผมบอกว่ายี่สิบเก้าแต่มันเป็นสามสิบเก้าครับ พร้อมเสด็จครับ สาวน้อย เพชรบ้านแพงเสด็จแน่นอน อืม เดี๋ยวรอ ที่หมอดิโอเพิ่นกันหนากันกำลังจิเดินทาง มันบ่ว่าบ่ได้เอาเปมาวะ
ครับ <laughs> แต่ว่าเขาด่าเลยที่แรกอะโอ้ยบ่มีคิดพ้อพอดีว่าเออ
เอาเบียร์ไอ้บ่ได้เอา นี่แหละที่ไอ้บอกว่าติดติดรถไว้ไปไสมาไสเฮาสิได้
ครับ ครับ
นี่ละสบายเห็นบ่
ได้พอได้เอนกายได้พักผ่อนครับ
อืม หาห่มใหม่แล้วก็แล้วตัว
ครับ
ไอ้ลืมบ่ได้เอามาเก้าอี้ก็บ่ได้เอามา อืม กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
<laughs> กินกินแล้วครับ
กินไว้กินด้วยใจ
ไอ้ร้านขาหมูฝั่งที่เข้าขวสะพาน
จอดข้างทางเลยเด้อ
แม่นครับอ้าย
อ๋อ
รถบ่ทันหลายพอดีที่ว่าพอขวสะพานแยกใหญ่มาครับ
อืมอืม
มีน้องจอยก็เลยเข้ากันนะซั้นดอก
อืม นี่ครับเข้ากันรอทีมงาน ทีมงานกำลังมากำลังเดินเดินทางมา สถานที่กว้างขวางครับเจาะจุคนได้หลายดอก สายทองสาวน้อย
ที่แรกว่าสิเปิดไว้
ชอบฟ้อน
จอดตรงนี้นะมันปลิวโอ้ยแฮ่งไปติดลมแฮ่งแต่ติดดีก็เลยปิดไว้ว่า
หืม อืม เพื่อปิดเลยก่อนปิดเลยก่อน
ครับ
ของสายทองนี่ระบบเอกเศร้าเด้เนาะแม่นบ่ จำบ่ผิดเอกเศร้าหรือชอช้างวะ
เห็นเพิ่นว่าจั่งซั้นครับ
แม่นบ่เอกเศร้าเด้อดังดีอยู่ได้อละเมื่อวานแค่แถวบ้านได้น่ะอ้ายไปเบิ่งอยู่ บ่แม่นบ่แม่นไปเบิ่งขับรถผ่าน
ครับ
โอเคถือว่าใช้ได้ จอบฟ้อนพยัคฆภูมิพิสัยครับผม สมหมายซาว
นี่ก็
อืม อืมแม่นใส่กัน ฟังเอา
<laughs> บ่ธรรมดาเลย
สาวน้อยครับ ป๋าช้างการันตีความม่วนความซื่น อาจารย์ช้างชอช้างมิวสิก ระบบเสียงชอช้าง control by ชอออดิโอครับ ชาติเราไปหากินเขาอยู่เดี๋ยวเราก็มา หน่อยเราก็มาสถานที่ นู่นครับถังน้ำแข็งเตรียมขายเบียร์ ขายเราขายเบียร์ พี่น้องพี่น้อง เอฟ ซี ก็สิมาเบิ่งมื้อแลงเพิ่นว่าเจอกันสองทุ่มครับพะซะ สงสัยเพิ่นเฮ็ดงานให้งานโรงงานหรือเปล่าบ่แน่ใจนะ เพิ่นว่าเพิ่นสิมาสองทุ่ม เอฟ ซี เพิ่นนัดไว้ ครับผมเอา สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ครับผม ขอบคุณครับแล้วเจอกันคืนนี้ครับผมสวัสดีครับ